ลูกทุ่งไปอยู่แบบที่แบบว่า
มันสนุกนะไอ้ว่ามันสนุกแล้วก็มันก็ได้อีกแบบอีกอารมณ์หนึ่งอ่ะ
อืม
มันเป็นการกระแสตอบรับที่เราไม่เคยได้แบบนี้มาก่อนอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าแบบเหลือเราแบบ
ค่ะ
appreciate กับมันอะไรเงี้ยค่ะ
ติดใจการเล่นเป็นนางเอก MV แนวแบบนี้อีกไหมคะ
ก็ถ้ามีคนเชิญก็ไปค่ะแต่ขอไม่เป็นงานฟรีนะคะ
อ้า
ขอรับตังค์บ้าง
ขอรับตังค์บ้างใช่
วแต่ไหลไม่เอาใช่ไหมคะ
คือไม่เอาไปไหนแบบคือพันแบงค์20อะไรเงี้ยไม่เอาขอร้องเลยอย่างเงี้ยนะแบบไม่ได้
<laughs>
เราต้องเป็นสีอะไรคะแบงค์
จริงๆ แบงค์เทาละกันค่ะ
เออ เวลาไปงานคอนเสิร์ตแบบเนี้ยมีคนยื่นอะไรแบบนี้ให้บ้างไหมอะพี่ไอซ์
เออ
โอ๊ยยื่นเป็นปกติอยู่แล้วค่ะ
แต่เราก็ใส่สูทตลอดไหมพี่ไอ้
ใช่ ใส่สูทตลอด
เป็นเพราะอะไร
ซึ่งเราก็ไม่ได้รับหรอก
เออ
เราไม่ได้รับหรอก
เออจริงว่าแต่
แต่
ได้มาเต้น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 6 ล้านได้600อะไรอย่างเงี้ย
<laughs> เอาไม่คุ้มอยู่ดี
ไม่คุ้มเลยแต่ก็คือใจกันสนุกดีค่ะ
<chuckles> เออ อืมอืม
กลายเป็นว่าเวลาเราทำอะไรแบบนี้เราจะใส่สูทตลอดเลยพี่ไอ้
ใช่
มันได้ปลดปล่อยใช่ไหม
มันทุกเรื่องเลยค่ะมันกับเรื่องภาพยนตร์เรื่อง
อืมอืม
ละครเรื่องซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยก็คือใส่สุดอันนี้เป็นงานที่เราไม่เคยทำด้วยไง
อืม
แล้วเราก็เลยแบบเราอยากทำ
อืม
เราก็เลยแบบโอเคเราทำโดยที่เราไม่ได้อะไรเลยเราก็ทำ
อืมอืมอืม
<laughs> ก็ทำ
อืม
<laughs> ใช
อ่ะ
ไม่ได้อะไรเล่ย
ใช่
ถึงงานขออนุญาตถามพี่ไอซ์ก่อนหน้านี้ที่ทาง
ค่ะ
GDH ออกมาประกาศเรื่องของการถอนตัวพี่ไอซ์อยากจะมีอะไรจะบอกชี้แจงไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ก็จริงๆมันมี การ require ก่อนที่จะเล่นเนี่ยมันต้องมีการ เพิ่มน้ำหนักนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยคือไอ้ก็ ไปถึงจุดนั้นไม่ได้เรียกว่าไปถึงจุดนั้นไม่ได้แล้วก็เลยรู้สึกว่าเราควรถอนตัวดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยคือ
อืม มันเยอะจากที่ที่เราเป็นอยู่ปัจจุบันไปขนาดไหนอะพี่ไอซ์
บอกไม่ได้อ่ะมันก็เป็นเรื่องของภาพยนตร์เดี๋ยวให้ไปดูเองดีกว่า
แต่มัน sensitive กับการใช้รูปร่างของเราในการทำงาน
ใช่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 ด้วยค่ะด้วย
อืมอืม
mental ด้วยแล้วก็ เรารู้สึกว่าเวลาเรารับอะไรไปแล้วเนี่ยยิ่งเฉพาะเรื่องภาพยนตร์เนี่ยถ้าเราทำได้ไม่เต็มที่หรือเต็มร้อยเนี่ยเรารู้สึกว่าเราไม่อยากที่จะทำตรงนั้นให้คนอื่นที่เขาได้เต็มร้อยเนี่ยทำมีโอกาสได้ทำดีกว่าเพราะเรารู้สึกว่าเขาจะเต็มที่ได้มากกว่าเรา
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ย
คิดหนักดีเหมือนกัน
ใช่ใช่ก็คิดเลยแหละก็คือเราตัดสินใจตกลงโอเคแล้วอะ
เออ
ในเมื่อเราตัดสินใจว่าเออฉันโอเคฉันรับนะฉันจะทำให้เต็มที่
อืม
แต่พอเราก็ผิดหวังกับตัวเอง
เออเออ
ด้วยเหมือนกันที่เราไม่สามารถทำจนถึงให้จุดที่เขาต้องการได้
เออเออ
เราก็เฟลเหมือนกันเฟลกับตัวเองนะเอออะไรอย่างเงี้ย
จริงๆในระยะเวลาตอนนั้นคือเรา พยายามไปถึงบทนั้นแบบมากน้อยขนาดไหนแล้วคะ
ใช่ คือพยายามมาก คือ เอาง่ายๆว่าแบบพลีชีพเลยแล้วกัน เรียกว่าพลีชีพพลีกายทุกอย่างพลีใจทุกอย่างเลยว่าแบบเราอยากจะไปให้ถึงบทบาทนั้นให้ได้ แต่ว่าคือมันไม่ได้จริงๆ เราก็ต้องบอกเขาตรงๆว่ามันไม่ได้ เราไม่อยากฝืน เราไม่อยากแบบโกหก เราอยากบอกความจริงว่า เอ้ย เราไปถึงจุดนั้นไม่ได้นะ เพื่อให้เขาได้ให้เขาพอใจและออกมาดีอ่ะ
ทีมงานว่ายังไงบ้างฮะ
พุ่มกับ
ได้ประกาศ
โมนก็แบบ ปวดสมอง เข้าใจแหละมันเป็นอะไรที่มันปุบปับอย่างเงี้ย มันไม่มีใครอยากให้มันเกิดขึ้นอ่ะ
ค่ะ
มันเป็นเหตุการณ์ที่มันแบบทุกคนไม่ได้อยากให้มันเกิดขึ้น แต่ในเมื่อมันไปถึงตรงนั้นไม่ได้ เราก็ต้องยอมรับว่ามันไปไม่ได้
แฟนๆเองก็เสียดายพี่ไอซ์เพราะว่าอยากจะเห็นพี่ไอซ์ในบทบาทเรื่อ่งของแบบแนวแบบ
ใช <laughs>
ตลกตลกไปสักครั้งหนึ่งอะไรอย่าง
เจนอะไรอย่างงี้
romantic comedy ใช่ใช่ก็เสียดายค่ะ
นี้
แต่ว่าก็มันก็ต้องยอมรับความจริงว่าแบบเราแบบ เราทำให้เขาได้ดีไม่มากเท่าที่เขาต้องการอะเราต้องยอมรับตรงนี้เราต้องใจอะใจอะ
เราก็ขอเลือกที่สบายใจดีกว่า
ใช่ใช่ใช่ทั้งสองฝ่ายด้วยเพื่องานของเขาและเพื่อตัวเราเองด้วย
ตัวเรา
อย่างใน
ใช่
อย่างนี้เรื่องนี้มันกระทบจิตใจอะไรเราไหมเพราะว่าเราก็ต้องแบบค่อนข้างดูแล
จดหมาย
สภาพจิตใจ
ตัวเองด้วย
กระทบไหมหรอ ก็ต้องบอกว่ากระทบแหละค่ะ คือกระทบแหละ เพราะว่า มันเป็นความรู้สึกที่เราพลีชีพแล้วไง
เออเออ
เราพลีชีพแล้ว แต่ว่าในเมื่อมันแบบไม่ถึงตรงนั้นอะไม่ถึงฝั่งฝันอะเราบอกเลยว่าเราก็ต้องมีความ
เออ ค่ะ
fail แหละมีความรู้สึกที่แบบ
เออ
อ่ะ fail แล้วนะอะไรอย่างเงี้ย ในเมื่อเราทำไม่ได้นะ ตรงนั้น ในจุดที่เราอยากให้มันเป็น และเขาอยากให้มันเป็น เราก็รู้สึก อาจจะรู้สึกไม่ค่อยดีกับตัวเองเท่าไหร่
ซึ่งจริงๆแล้วการทำงานของพี่ไอเองพี่ไอไม่ได้มีเงื่อนไขอะไรมากมายแต่บางทีเรื่องบางเรื่องมันอาจจะ
ใช่ sensitive บางเรื่องมันก็ sensitive บางเรื่องมันก็ต้องใช้ความพยายามเยอะมากๆ
อืม
ทั้งร่างกายด้วย ทั้งจิตใจด้วย คือมันไม่ใช่แค่แบบ ร่างกายอย่างเดียว มันเป็นจิตใจด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเป็นแบบทั้งสองอย่างเลย
อย่าง อย่างจดหมายเองของทาง GDH เขามีการพูดถึงเรื่องของปัญหาสุขภาพด้วยพี่ไอซ์
ใช่ใช่ใช่
นี่ขออนุญาตสอบถามว่ามันเป็นยังไงบ้างอะพี่ไอซ์
สุขภาพก็อย่างที่บอกแหละค่ะ คือถ้าต้องกินเยอะต้องทานเยอะอะไรอย่างเงี้ยมันมีปัญหาเยอะอยู่แล้ว
อืมอืม
ที่จากไอเองไอไม่ใช่คนที่อวบ หรือว่าเป็นคนที่โครงใหญ่หรือกระดูกใหญ่อย่างเงี้ยคือเป็นคนที่เป็นคนผอมง่ายอ่ะ <laughs> เป็นคนผอมง่ายขึ้นง่ายอะไรอย่างเงี้ยเป็นคนขึ้นลงเร็วอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง
ค่ะ เออเออเออ
มันก็จะมีปัญหาตรงนั้น
อืม
ในเรื่องของการรับประทานในเรื่องของสุขภาพต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ถ้าในแง่ของสุขภาพที่เราที่ผ่านมาพี่ไอซ์ตอนนี้เป็นยังไงบ้างขออนุญาตอัปเดตนิดนึงค่ะ
ตอนนี้ก็สุขภาพก็ดีขึ้นนะคะดีขึ้นแล้วเริ่มดีขึ้นแล้วค่ะ
อืม
ต้องกินยาตลอด
ก็ยังมีทานอยู่บ้างใช่เพื่อให้หลับนะเพื่อให้หลับ
อืม พี่ไอซ์ใช้วิธีการอะไรในการที่จะช่วย ที่จะทำให้ร่างกายของเรามันกลับมาแบบ stable ได้เหมือนเดิมอะพี่
คือบางทีการปล่อยวางมันก็เป็นสิ่งที่ดีไอ้ว่าการแบบ
อืม อืม
โทษนะช่างแม่ง
เออๆๆๆ
เออ
เออจริงๆมันก็มีผลที่ทำให้ใจเราคิดว่าเออปล่อยเถอะ
อืม
ปล่อยมันเถอะอะไรอย่างเงี้ยบางที
เออ
ช่างแม่งก็ได้
อันนี้คิดแบบมันมาจากอะไรพี่ไอซ์เรามีคนมาให้ความ
เราคิดได้เองค่ะ
รู้หรือ เออ
เราคิดได้เองเพราะว่าคำต่อให้ใครก็แล้วแต่บนโลกเลยเราจะมาพูดกับเราว่าสู้ๆนะหรือว่าเดี๋ยวก็ดีขึ้นเดี๋ยวทุกอย่างก็ผ่านไป
มาแนะนำอะไร เออ ค่ะ
เดี๋ยวมันก็ดีอ่ะ
ค่ะ
เหล่านี้ไม่ช่วยเลย
เออๆ
เหล่านี้ไม่ช่วยทุกคนแบบไม่ได้รู้ ตื้นลึกหนาบางเท่ากับตัวเราเอง
อืมๆ
ว่าเราอ่ะโดนอะไรมาเราเป็นยังไงมาบ้างเรารู้สึกยังไงมาบ้างเราได้รับอะไรมาบ้างคือแต่ว่าเราเองที่จะรู้ตัวเราดีที่สุด
ค่ะ อืม ค่ะ
อืม
แล้วเราก็จะเป็นคนที่ ก้าวขาลุกขึ้นเดินได้เองจากก้าวแรกไม่ใช่ว่ามีคนมาแบบ ให้เราลุกนะ
ค่ะ
เราต้องใช้ขาของเราลุกเองอะ
อืมๆ
เราไม่ได้ใช้ขาใครอะ
อืม
แต่ถ้าจะมีมือมาช่วยดึงเนี่ยมันก็จะเป็นอีกแรงหนึ่ง
อืม
ใช่
Social อะพี่ไอซ์มีผลไหม
โซเชียลก็ มีส่วนช่วยเยอะมากๆให้กำลังใจไอเยอะมากๆคือหลายคอมเมนต์ก็แบบไอก็ขอบคุณจริงๆเพราะว่าไอรู้สึกว่ามันเป็นคอมเมนต์ที่
ค่ะ
เขาน่ารักกับเราอะ
อืม
แล้วมันทำให้เราใจฟู
ค่ะ
มันทำให้เรารู้สึกว่าแบบเออยังมีคนมองเห็นเรานะยังมีคนที่แบบหวังดีกับเราอยู่แบบไม่ได้แบบเราไม่ได้ตัวคนเดียวอะเราไม่ได้รู้สึกแบบนี้แล้วไม่มีใครเข้าใจเราเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมหรือบางคนเองใช้พี่ไอซ์เป็นตัวอย่างในการดูแลตัวเองด้วยถูกไหมคะ
ใช่ใช่ก็
เออๆ
มีเยอะเยอะเหมือนกันที่มาปรึกษาเลยก็มี
เออๆ
อย่างบางทีไอ้ไลฟ์ TikTok อย่างนี้ก็มีบางคนบางน้องบางคนก็แบบเข้ามาปรึกษาแบบพี่ไอ้หนูแบบเป็นอย่างนี้หนูต้องทำยังไงกับที่บ้านกับครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยไอ้ก็จะ
อืมๆๆ
เอ้ยคุยกับเขาคือไม่ได้มองข้ามคอมเมนต์เล็กๆหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่จะขึ้นมาให้เราแบบ
อืม
ให้เรารู้อะไรอย่างเงี้ย
หมายความว่ามันยากแต่ว่ามันผ่านได้นะ
มันยากทุกคนเชื่อว่ามีปัญหาแหละทุกคนไม่ว่าใครก็แล้วแต่มีปัญหาหมด
อืม
แต่ว่ามันขึ้นอยู่กับว่าปัญหาของเขาอะแบบ เขารับมือได้มากน้อยแค่ไหนแล้วเขามีวิธีการจัดการได้มากน้อยแค่ไหนบางคนก็รู้นะว่าปัญหามันยากแต่ไม่กล้าที่จะจัดการบางคนก็ ไม่สามารถเอาวิธีของไอซ์ไปจัดการกับปัญหาของตัวเองได้เพราะว่าแต่ละคนมันมีปัญหาไม่เหมือนกัน
อืม อืม
อืม
อย่างเรื่องของ social พี่ไอซ์มันยังมีอีกแง่หนึ่งไหมขออนุญาตถามค่ะ
ค่ะ
อีกแง่ที่แบบว่าซ้ำเติมเราหรือว่าอะไรก็ไม่รู้
ด้านลบอะค่ะตอนนี้ไม่มีเลย
ไม่มี ไม่มีเลยไม่มีเลย
เออ อืม
จะเข้ามาแบบเอ้ย แบบเป็นกำลังใจให้ไอซ์นะอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
ดูแลสุขภาพนะอะไรอย่างเงี้ยคือส่วนใหญ่จะเป็นคอมเมนต์บวกไม่มีลบเลยไม่มี
กลายเป็นตอนนี้คือคอมเมนต์คือเป็นเพื่อนเราไปแล้ว
ใช่ ใช่ใช่ถ้าเป็นเพื่อนซะมากกว่าเพราะไอรู้สึกว่าเวลาไอไลฟ์แบบ TikTok หรือว่าไลฟ์แพลตฟอร์มอะไรก็แล้วแต่คือไอ คิดว่าทุกคนเป็นเหมือนเพื่อนไอเป็นเหมือนพี่เป็นเหมือนน้องเป็นเหมือนญาติเป็นเหมือน
อืม
เป็นเพื่อนสนิทเราเป็นอะไรอย่างเงี้ยคือเราคุยกับเขาแบบ
อืม
นอนคุยกับเขาอะ
อืม
<laughs> เรานอนคุยกับเขาอะเราแบบหน้าสดอะ
อืมอืม
เราไม่ได้แบบเราไม่ได้แบบโอ้แต่งหน้าเรานั่งแล้วแบบโอ้ฉันแบบจ้าพร้อมไลฟ์แล้วอะไรอย่างเงี้ย5
อ่าอ่า
4 3 2ไม่ใช่แบบนั้น
ก่อนนอนเลยเนาะอาบน้ำล้างหน้า
ก่อนนอนอาบน้ำล้างหน้าแล้วก็แบบ
อืม
ยื่นมือมาแบบสวัสดีทุกคนง่วงไหมอะไรอย่างเงี้ยคือจะไม่ใช่ว่าไงคะอะไรอย่างเงี้ยจะไม่ใช่แบบ
อืม อย่าง อย่างช่วงนี้แต่ละรูปที่ลงในโซเชียลหลายๆคนแซวว่านี่หุ่นไอซ์แบบว่าจริงๆใช่ป่ะคือคิดว่า AI ไปแล้ว
AI หรือ
AI
อะไร
เปล่า
AI ประดิษฐ์
อย่างนี้
อ๋อก็มี AI
อ๋อก็มีด้วยยอมรับ
อ๋อมี AI เหรอ ยอมรับ
มีก็มี AI ด้วยก็มีบางรูปที่เป็น AI แล้วก็มีบางรูปที่เป็นรูปจริงก็มี
อืม
เออ
คนชมหูหนุ่มแซ่บมากพี่ไอซ์
ใช่ คือตอนนั้นไอต้องบอกว่าไอต้องขึ้นไอต้องน้ำหนักขึ้นมา10โล
อืม
ไอก็ลงตอนนี้คือลงมาแล้ว
อืม
อืม
ใช่
ตอนนี้คืออยู่ใน ที่เราพอใจมากแล้ว
อยู่ในมาตรฐานเดิมของเราไหมคะหรือว่า
อยากลงอีกหรือเปล่า
ยังไม่ถึงกับมาตรฐานเดิม
อ่า
โอ้โห
แต่ว่าก็ถือว่าโอเคสำหรับเราแล้ว
มาตรฐานคือเท่าไหร่อะ47 48 อย่างเงี้ยเหรอ
กี่โล
ของไอหรอแต่ตอนแรกไอหนัก40เมลอนอะ40
ฮะ
เออแต่ตอนเมลอน
หรอ
ใช่
พอ
ผอมผอมมากตอนนั้นผอมมากใช่เพราะมีปัญหาด้วยผอมเลยแต่ว่าน้ำหนักที่พอดีเนี่ยคือไปปรึกษานักโภชนาการมาเลยว่าแบบน้ำหนักที่มันพอดีเนี่ยเขาจะประมาณเท่าไหร่อะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าประมาณแบบ
เออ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  เออเออเออ ค่ะ อืมอืม
ไม่47 46อะไรประมาณอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
อะไรประมาณนี้ค่ะ
ซึ่งเรากำลังทำให้มันได้ในตัวเลขนั้น
ถูกมันอาจจะดูผอมกว่านี้อีกอะค่ะ
เหลือ1 โลอย่างนี้เนาะ
โอ้ย
<laughs>
เอว20
เอล 20เอ้ยแต่ก่อนอะเอล20นะ
เออ
อ่า
ใช่แล้วก็ตอนนี้ก็คือพอน้ำหนักมันขึ้นมามันก็ขึ้นมาตามสัดส่วนมันก็ขึ้นมาตามน้ำหนักอะไรเงี้ย
คนชมหุ่นแซ่บ fulfill ไหมคะ
ก็ AI ค่ะ
อ๋อเหรอ
ก็ไม่ปฏิเสธเนาะไง
ไม่ปฏิเสธนะ
AI ค่ะ
ไม่ช่วยบ้างคนเราต้องสวย
ใช่ ทุกอย่างมันมีแอปหมดค่ะ
อ่า
คือว่าเดี๋ยวนี้จะบอกว่าโอ๊ยทุกคนไม่มีคันเข้าแอปเดี๋ยวก่อน
อ่า
แอปกี่แอปดีกว่า
อ่า
เออเราเป็นแบบพรีเมียมไหมคะ
เออ พรีเมียมด้วย
เออเรายอมจ่าย
ใช่ ยอมจ่ายยอมจ่าย
คือเขาทำมาให้เราอะเราจะไม่ทำก็ไม่ได้จะไม่เล่นก็ไม่ได้
ใช่ คือบางทีมันแอปเนี่ยมันไม่จำเป็นจะต้องไปตุ้งไปอะไรแบบว่าให้มันหมูสัดส่วนนะบางที
อ่า
เออ
มันฟิลเตอร์
อ่า
มันมีฟิลเตอร์มันสวยอย่างเงี้ยมันก็มีมันไม่ใช่เฉพาะว่าแบบ
อืม
ฟิลเตอร์มันแต่งให้แล้ว
จะมาเปลี่ยนหน้าอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่
อืม
เปลี่ยนหุ่นอะไรเงี้ยบางทีมันก็ไม่ใช่มันอาจจะต้องแบบฟิลเตอร์นี้มัน reset มาให้เราแล้วว่ามันสวยอะไรอย่างเงี้ย
อืม แต่บางคนแค่ฟิลเตอร์ไม่รอดพี่ไอมีอะไรแนะนำไหมคะ
เออแนะนำหน่อยค่ะ
ฟิลเตอร์ไม่รอดอีกเหรอ
ไม่อีกอีก
ก็ต้อง AI แล้วแหละ
เปลี่ยนไปเลยเปลี่ยนหน้าเลย
ก็เปลี่ยน AI เราเปลี่ยนหน้าไปเลย เปลี่ยนเอาทุกอย่างของคนอื่นมาค่ะ
อ่า
แล้วก็ใส่หน้าแล้วก็ตัดหัวแล้วก็เอาหน้าเราเข้าไปแนะนำอย่างนี้เลย
อ่า
แล้วก็ไม่ต้องบอกเขานะว่าเป็น AI ไม่ต้องบอก
ไม่ต้องให้เขาเจอตัวจริงด้วย
เออ ใช่ไม่ต้องให้เขาเห็นว่าตัวจริงเราเป็นยังไง
เออ
เอาความสุขเราเนาะเราสวย
ใช่ อะไรที่เรามีความสุขเราทำเหอะจริง ๆ เพราะว่าชีวิตนี้เราไม่รู้ว่าเราจะไปเมื่อไหร่พูดเลย
อืม อืม
เพราะว่ามันชีวิตของเรามันสั้นอะค่ะเออใช่
อืม ตอนนี้คิดว่าหุ่นเราแซ่บไหม
ยังได้อีก
อ่า ยังได้อีก
ใช่ยังได้อีก
ขอเวลาหน่อย
ขอเวลาหน่อยใช่ยังได้อีก แต่คือถ้าเกิดคุณเห็นไอ้ก่อนหน้าเนี้ย คือไอ้แบบโห
ได้
อวบเลยนะ
อ่า
อวบแบบอวบเลยอ่ะ
แสดงว่าตอนนี้กำลังทวงบัลลังก์
ใช่กำลังลงมาค่ะกำลังลงมา
อืม
คือเอาให้น้ำหนักเราไม่เป็นเบาหวาน <laughs> เราไม่ต้องไปแบบปรึกษาคอเลสเตอรอลคุณหมออะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม
นะ <laughs> เนาะไม่ต้องไปหาหมอแล้วหมอบอกว่าให้ลดเถอะอะไรอย่างเงี้ยไม่เอาอะไรอย่างเงี้ย
โอเค โอ้ย ก็มันเศร้ามากเลยนะคะพี่ไอ
เอออย่างนั้นไม่ได้นะเออเราลงมาที่มาตรฐานของเราดีกว่าอย่างเงี้ยที่เรามองกระจกแล้วเราแบบโอเค
เออเออ อืม
happy โอเคแล้วอย่างเงี้ย
อ่า โอเค
summer นี้จะจัดอีกสักแบบสัก
สักสัก
ไม่แน่นะ
เซต
เซตไหมฮะ
สงกรานต์นี้ก็ไม่แน่นะ
หรือว่าตุนไว้แล้ว
รอเลย
ก็ยังตอนนี้ยังไม่มี plan ว่าแบบจะยังไม่ได้เลือกบิกินี่เลยเดี๋ยวก่อน
โอ้ย เอากี่เซตดีคะคิดว่ากี่เซตดี
ยังก่อนยังก่อนเอาหุ่นให้ลงก่อนเอาหุ่น
เออ
อ่า
ให้มันเป๊ะก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเลือกบิกินี่
อ่า
กลัวใส่ไม่ได้
เออเวลากดตะกร้า
ใช่
<laughs>
เราหุ่นได้ก่อนเดี๋ยวเราค่อยกดตะกร้าเดี๋ยวเผื่อเรา F มาไซส์ S ปุ๊บ
อ่า
หุ่นเราไซส์ M อย่างเงี้ยเราก็ใส่ไม่ได้แล้วเปลืองเงินไงไม่ได้ไงเออ
อ่า
โอเค
ต้องรอนิดนึง
ขอบคุณค่ะพี่ไอขอบคุณค่ะ
ค่ะ
อินเสิร์ตกันนะคะ
พี่ไอ้ก็ดีค่ะ